นี่ครับวันนี้จะมาปลูกต้น oxalis iron head ครับหรือว่าต้นผีเสื้อนะครับนี่ได้หัวมาอย่างเงี้ยนะครับ แต่เดี๋ยวเราจะมาปลูกกันครับเอาดินโป่งๆนะครับ นี่ผมก็ใช้ใบปั้มปูหมักนะครับ หมักได้หลายเดือนแล้วครับนะน่าเกินหกเดือนเจ็ดเดือนไปแล้วครับเนี่ย หนึ่งส่วนนะครับแล้วก็ เอาหินภูเขาไฟหนึ่งส่วนนะครับ แล้วก็มี มูลไส้เดือนก็ใส่ไปนะครับ นี่ครับแล้วคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับก็เดี๋ยวมาปลูกกันครับ ครับหัว oxalis iron iron cross ครับ เป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราปลูกกันครับ แล้วก็คลุกเคล้าดินให้เข้ากันนะครับ หรือใส่พวกอิฐทุบอะไรก็ได้ครับอะไรพวกใดก็ทำให้มัน โป่งๆน้ำไม่ขังนะครับ ก็ประมาณนั้นอย่าไม่ต้องมีหินภูเขาไฟหินภูเขาไฟเบอร์ใหญ่กันนี้ก็ได้นะครับพอดีผมไม่มีเบอร์ใหญ่ก็ใส่เบอร์เล็กไป นะครับคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วเดี๋ยวปลูกกันครับ นี่ครับคลุกดินเรียบร้อยแล้วครับก็นี่ครับหากระถางมา ใส่หินก่อสร้างครับหินภูเขาไฟก็ได้ครับ แล้วแต่แต่ผมชอบใช้ใส่หินก่อสร้างครับถูกดีครับ แล้วก็ใส่ดินไปเลยครับ ใส่ดินไป หรือใช้ถังให้เตี้ยกว่านี้ก็ได้นะครับ ผมเลยใส่หินเยอะหน่อย เพราะว่ากระถางตัวสั้นกว่านี้มันไม่มี หากระถางใหญ่หน่อยนะครับไอ้ตัวนี้ นี่ปลูกสองหัว ประมาณเนี้ยกระถางใหญ่เพราะว่าเดี๋ยวมันจะแตก กอหยกกอไวนะครับตัวเนี้ย แล้วก็ใส่แล้วก็ไปรดน้ำนะครับ กระถางนี่รดน้ำชุ่มแล้วก็รอมันแห้ง แล้วก็เอาต้น oxalis iron cross นะครับมาปลูก นะครับแค่นี้เป็นอันเรียบร้อยครับเดี๋ยวรดน้ำไปชุ่มนะครับแล้วก็ ปลูกกันหรือว่าเนี่ย จะใส่ ถ่านก็ได้นะครับนี่ ได้หมด นี่ครับได้เสร็จเรียบร้อยก็รดน้ำให้ชุ่มนะครับแล้วก็ เนี่ยกระถางก็ เก้านิ้วนะครับ ก็ปลูกสองหัวครับ แล้วก็ปลูกไปเลย ฝังสักนิ้วสองนิ้วนะครับเดี๋ยวมันแตกขึ้นมาก็ได้ไม่ล้ม แค่นี้เป็นอันเรียบร้อยครับ แล้วก็ไม่ต้องรดน้ำแล้วนะครับสองสามวันค่อยรด เพราะเรารดชุ่มไปแล้ว เนี่ยครับเรียบร้อยครับ นี่กระถางใหญ่หน่อยครับสิบสองนิ้วนะครับอันนี้ ก็จะปลูกสามหัวนะครับมันใหญ่หน่อย ต้นนี้ใส่กระถางใหญ่หน่อยนะครับเพราะว่ามันจะแตกกอไว แล้วเดี๋ยวมันจะคับแล้วเราต้องเปลี่ยนกระถางเดี๋ยวมันจะ หงอยนะครับ ก็เหมือนเดิมครับปลูกสักนิ้วสองนิ้วนะครับ ก็ปลูกไป แค่นี้เป็นอันเรียบร้อยครับเดี๋ยวค่อยไม่ต้องรดน้ำแล้วครับไว้ในร่มนะครับ จนกว่าจะแตกยอดมาแล้วค่อยเอาไปแดดครึ่งวันเช้านะครับ แค่นี้ครับเรียบร้อยครับแล้วจะอัปเดตเรื่อยๆครับ นี่ครับ oxalis iron cross ครับ เริ่มแตกยอดมาแล้วนี่นี่ครับตรงนี้ ก็อันนี้นะครับ นี่ครับ แต่ตรงนี้มีสามหัวนะครับยังยังนะครับแต่คงใกล้แล้วครับ อีกวันสองวันเนี่ยนะครับ อีกกระถางก็แตกแตกยอดเหมือนกันครับ นี่ครับ ยอดแตกมาแล้วนี้ก็เอาออกแดดได้แล้วครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับลองซูมให้ดูใกล้ๆนะครับนี่ครับ เนี่ย แตกยอดมา เล็กๆเนี่ย ตั้งแตกมายอดเดียวครับยอดอื่นยังนะครับเดี๋ยวตัวนี้ใส่ไปสอง สองหัวนะครับเดี๋ยวคงอีกไม่กี่วันคง แตก แตกยอดมาครับ นี่ครับถ่ายให้ดูใกล้ๆนะครับเนี่ยนี่ครับ แล้วก็นี่ แตกมาสองยอดนะครับแต่ต้นสองยอดนี่ก็สองยอดนะครับ อีกอันยังยังนะครับ ก็เอาออกแดดได้ครับตัวนี้แล้วก็ออกแดด เอาสักห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก่อนครับค่อยๆเพิ่มไปนะครับ ตรงนี้แดดได้ทั้งวันยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับ นี่ครับ oxalis iron cross ครับตัวนี้ปลูกมาเจ็ดวันแล้วนะครับ คราวที่แล้วที่ถ่ายวันที่ห้านะครับก็ยังเล็กๆนี่โตแล้วครับผ่านมาสองวัน ตามต้นแล้วครับ ก็จะมี แดงตรงกลาง กลางกลางใบนะครับ นะครับแล้วจะ ถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ นี่ครับส่วนอีกต้นนะครับก็เพิ่งแทงมาหัวเดียวนะครับแต่สองยอดนะครับ ตัวนี้ก็ปลูกแดดร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ อีกต้นยังนะครับยังไม่ออกเลย นะครับแล้วจะอัปเดตดูเรื่อยๆครับ นี่ครับตัวนี้ปลูกมาเก้าวันแล้วครับเก้าวันนะครับก็นี่ครับใบเริ่มกลางแล้ว แล้วมีสองตัวนี้สองใบนี่ใบหนึ่งครับกำลังแตก อีกอีกใบหนึ่งนะครับตัวนี้สามใบนะครับ นะครับ ก็ เดี๋ยวจะคอยอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ นี่ครับ oxalis iron cross ครับ ตัวนี้ปลูกมายี่สิบห้าวันแล้วครับ ก็เริ่มเป็นพุ่มแล้วนะครับ มีใบหลายใบแล้ว เดี๋ยวอีกไม่นานครับ ก็คงเต็มกระถางนะครับ ต้นนี้ก็สวยครับ นี่คือปลูกแดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ นี่ครับ oxalis iron cross ครับ ตัวนี้ปลูกมาหนึ่งเดือนกับสิบวันนะครับ ออกดอกแรกครับ นี่คือดอกแรกเลยนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายดูเรื่อยๆนะครับ ว่าเป็นยังไงต่อนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายตัวต้นโดยรวมให้ดูอีกทีครับ นี่ครับ ต้นโดยรวมนะครับ ตอนนี้อาจจะดู เอ็นไปเอ็นมาหน่อยครับ เพราะว่าฝนเพิ่งตกใส่ครับ ก็เลยดูต้นพับไปพับมาหน่อยนะครับ เดี๋ยวสักพักถ้าเจอแดดก็กลับมาตั้งเดิมครับ ครับแค่นี้ครับ นี่ครับ ตัวนี้หนึ่งเดือนกับสิบเจ็ดวันนะครับ ก็ออกดอกเยอะแล้วครับ สวยนี่ครับต้นนี้ ใบก็สวยดอกก็สวยนะครับ